สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง ส่วนพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดอาหารคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดอาหารด้วยกัน ไปเฮ็ดมาดิสิเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกอ่องนะคะ นะน้ำพริกอ่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำพริกอ่องไปค่ะพี่น้องไปเข้าครัวนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้าไป ไปกันดีกว่าไปไปพี่น้อง จ้านี่ น้ำพริกอ่องข่อยก็จะมีพริกนะคะพริกขี้หนู พริกขี้หนูจินดาเนาะพริก จินดาก็สิมีนี่เนาะค่ะ มะเขือเทศ มีหมู อ่ามีหอมมีกระเทียมนะคะ มีรากผักชีนะคะพี่น้องเนาะรากผักชีข่อยก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่อยมีอยู่แบบ นี่ ลูกสาวตำไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องตำไว้แล้ว นะคะ เดี๋ยวมาตำพริกก่อนพี่น้องจ้า ก็สิตำพริกก่อนนะจ้าเนาะ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกก่อนนะคะ พี่น้องเห็นจัดๆเนาะ เกลือใส่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ตำพริกให้มันแหลกก่อนนะคะเนาะ ขออนุญาตตำก่อนนะจ้าพี่น้อง ค่ะพี่น้องจ้า มีอันรากผักชีเนาะ เดี๋ยวเอาอยู่นี่ใส่ ในน้ำ ที่ลูกเคยตำไว้นี่ หอมๆนะคะ ตำแล้วตำละเอียดแล้วเลยค่ะ ปนกันไปเลยค่ะพี่น้อง นะ ปนกันไปจะได้หอมๆนะพี่น้อง นี่ นะตำแหลกก็ได้ค่ะพี่น้องเด้อ หอมลงใส่เนาะค่ะพี่น้อง ตำ น้ำพริกอ่องเนาะพี่น้อง ใส่ทีละอันจังบ่กระเด็นพี่น้อง ใส่หลายมันกระเด็นเนาะ จะหอมเลยค่ะพี่น้องเด้อ ใส่กะปิน้ำด้วยจ้ะพี่น้อง หันลืมบอกไป ใส่กะปิไปด้วย แล้วแต่ผู้ใดมักหน่อยมักหลายเด้อของม่วนเลยค่ะพี่น้องเนาะ นี่ ข่อยก็สิมักประมาณนี้ นะคะ เบิ่งตอนข่อยปรุงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ้า ข่อยสิเปลี่ยน สากใหม่เนาะค่ะ เปลี่ยนสากใหม่ สากตีพริกนะคะ ไม้ตีพริกเราให้สุภาพเนาะ ไม่นี่ก็แล้วกัน เอาไม้ นี่ ตำให้เพิ่นละเอียดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ตำให้กะปิเข้ากัน เอาอันนี้หมูลงใส่เนาะพี่น้อง ตำหมู ตำให้เข้ากัน พริก พริกกระเทียมชุนชุนพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้สิบ่มีแคบหมูเนาะพี่น้องบ่เป็นหยังกินกับผักเอาเนาะ กินกับผักเอาเนาะพี่น้องจ้าประมาณนี้ พี่น้อง บัดที่นี่ข่อยก็จะ เทิบคกไปนี้นะคะ หั่นมะเขือเทศนะพี่น้องจ้าบานนี้ หั่นมะเขือเทศ อันเคียงข่อยนี่ซื้อมาใหม่ๆก็แตกเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาใหม่ๆก็แตก มะเขือเทศก็สิหั่นประมาณนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปผัดมันก็จะเละ เดี๋ยวขออนุญาตมันสิยาวเนาะข่อยบ่มักยาวๆค่ะหั่นเรียบร้อย เดี๋ยวไปหาเตากันจ้าพี่น้อง เปิดแก๊สแล้วด้วยค่ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำมันลงไป นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าข่อยบ่ใส่น้ำมะขามด้วยจ้าพี่น้องก็จะใส่อ่า น้ำมะนาวเนาะค่ะเนาะ น้ำมะนาวจักหน่อย เดี๋ยวให้น้ำมันหอนก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ใช้ได้ค่ะพี่น้องจ้า ปึ๊บ หอมค่ะพี่น้อง หอมหอม น้ำพริกอ่อง อาหารเหนือด้วยค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ไปแอวเหนือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หอมขนาดเลยพี่น้องจ้า เอามะเขือเทศลงไปเลยนะคะพี่น้องเนาะมะเขือเทศ มะเขือเทศลงไปเลยนะคะพี่น้อง เครื่องปรุงใส่นะคะพี่น้อง ประมาณนี้ รสดีนะคะ รสดีจักหน่อย บ่มีน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะพี่น้องเขาใส่น้ำตาลทรายเอา คือมันมีอยู่บ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้บ่มี เมื่อนั้นเริ่มซื้อมาไปตลาด ใส่น้ำตาลทรายเอาเด้อ ใส่น้ำปลา บ่หลายเลยค่ะพี่น้องย่านมันเค็มเนาะ โอ้หลายเติบอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆคือหลายวะ หอมมาสั่นพี่น้องจ้า หอมห่วยๆเลย มะนาวลงนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ หอมมาสั่นพี่น้องหอมหอม หอมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หอมหอม พริกอ่องค่อย ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ว่าเพื่อนน้ำพริกน้ำพริกอ่องเนาะคือทอดลูกนายลูกนายเก่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ละมากมัก แล้วก็คือทอดเราอยู่ เนาะ มักกินเฮ็ดผักก็มักกิน ลูกนายเก่า คือทอดอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเฒ่าแล้วก็บ่อยากเฮ็ดค่ะเนาะ เปียกงานก็ได้ถูบ้านถูซองมาเฮ็ดกับข้าวกับปลา พูดถึงนะค่ะพี่น้อง ใช่แล้วค่ะพี่น้อง ปิดแก๊สแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อย น้ำพริกอ่อง เคี่ยวให้เบิดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหั่น หั่นพริกโรยหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอมโรยหน้านะคะ แค่นี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำพริกอ่องข่อยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิได้จากกันคือเก่าพี่น้องถ้าเบิ่งมากินนะพี่น้องเนาะ คลิปกินข่อยมีเด้อจ้าพี่น้องจ้า ลำลาพาจากกันไปแล้วคลิปหน้าพอกันไหม สุขีสุขขังสตังมีใส่เนาะค่ะเนาะลำลำรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ